สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ คลิปนี้นะครับเหมาะมากสำหรับใครที่เป็นราชการไม่ว่าจะเป็นทหารอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นครูอยู่สารสาสน์นะครับ ที่มทสนะหรือว่าจะเป็นอาจารย์อยู่ที่มทส หรือว่าจะเป็นพยาบาลหรือหมออยู่ที่โรงพยาบาลมทสเนี่ยหรืออยู่ใกล้ๆละแวกเส้นสามศูนย์สี่เนี่ยกำลังหาบ้านหรือทาวน์โฮมอยู่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่ราคาไม่แพงเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Private Park View ซึ่งโครงการ Private Park View เนี่ยเป็นโครงการหมู่บ้านซึ่ง สร้างมาได้แบบสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ใหม่มากนะ แต่ว่าด้วยความที่ทำเลดีราคาได้เนี่ยเราก็เลยมาเสนอกันนะครับ โดยที่โครงการ Private Park View นะครับ จะอยู่บนถนนเส้น ทางเข้ามทสเลยจาก สามศูนย์สี่ เพื่อเข้าไปมทสเนี่ยอยู่กิโลเมตรแรกนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าจากเส้น สามศูนย์สี่ เข้ามาเนี่ยกิโลเมตรแรกครับคุณก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะเจอโครงการหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยมีทั้งบ้านเดี่ยว แล้วก็บ้านสองชั้น แล้วก็มีทาวน์โฮมด้วย ซึ่งทาวน์โฮมอ่ะก็จะมี limited มากนะครับ ก็จะมีแค่ฝั่งแค่นี้ นอกนั้นก็จะเป็นบ้านบ้านเดี่ยวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขายกันก็คือทาวน์โฮมสองห้องนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันอยู่ติดกันคุณสามารถซื้อคู่ก็ได้หรือซื้อเดี่ยวก็ได้ โดยที่ห้องหนึ่งเนี่ยจะมีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวานะครับด้านหน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ ด้านหน้ากว้าง ห้า เมตร แล้วก็ ทาวน์โฮมเนี่ยเพิ่งรีโนเวทใหม่มาเลยนะครับ ทาสีใหม่ทำใหม่หมดเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูกันก็คือสองห้องนี้เหมือนกัน ซื้อคู่ก็ได้ซื้อเดี่ยวก็ได้นะครับ โดยที่ ห้องนี้จะมีความพิเศษต่างจากทาวน์โฮมห้องอื่นๆก็คือ สังเกตว่าหลังคาห้องอื่นทำไมเตี้ยที่นี่ทำไมสูงนะครับ จริงๆอ่ะหลังคาก็พอๆกันนะครับ แต่เขาทำเป็นโดม ต่อขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบดูใหญ่และอลังการกว่าทาวน์โฮมที่อยู่ห้องติดกันหลังๆอื่น นะครับ แล้วก็ติดกันนกไว้หมดแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยมันอยู่ด้วยความที่มันค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมาก ด้านด้านขวามือเนี่ยจะติดกับโรงเรียนหนองปลูนะครับ ซึ่ง มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีโครงการอื่นนะครับ ก็เลยมันจะได้อากาศดีด้วยนะครับ แถมก็ใกล้พวกเซเว่นโรงเรียนสารสาสน์ก็อยู่ตรงข้ามนี่เองคือใกล้มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในห้องนี้กันครับ พอเดินมาข้างในแล้วนะครับ ก่อนเดินเข้ามาข้างในนะผมลืมบอกว่ามันเป็นประตูเลื่อนสองชั้นนะครับ ก็เลื่อนมาอย่างนี้ได้นะครับ หน้ากว้างห้าเมตรแต่จอดรถได้คันเดียวนะครับ แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์แปะๆด้านนี้ได้ ตัวพื้นนะครับจะเป็นทรายล้างนะครับ ก็จะเป็นโทนขาวดำขาวดำสลับกัน ก็จะทำให้ดูแบบโมเดิร์นหน่อยๆนะครับ ตัวสี ตัวทาวน์โฮมนะครับเขาจะใช้สีเทาๆเลยนะครับ เพื่อให้มันแบบ ดูดูโมเดิร์นนะครับ เข้ากับสไตล์ของบ้านนะครับอ่ะเดินเข้ามาด้านในนะครับ ทางด้านในเนี่ยก่อนเข้านะครับ คุณก็จะเจอประตูประตูอลูมิเนียม ซึ่งใส่ตัวกระจกตัดแสงให้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งรีโนเวทมาได้ไม่นานมากเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ตัวอาคารเนี่ย นะยี่สิบ ตารางวานะครับ หน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ มันก็เลยยาวเข้าไปอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ นับจากที่จอดรถเลยนะ สิบหก เมตรนะครับ ตัวอาคารเนี่ยจะออกแบบค่อนข้างแปลกนะครับ จะเป็นอาคารทาวน์โฮมที่เล่นระดับ ปกติเราจะเห็นแต่บ้านเล่นระดับเนาะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮมเล่นระดับ มันเล่นระดับยังไงนะครับ อย่างแรกคืออยากให้รู้ว่าคือจุดเด่นของตรงนี้ก็คือเป็น ทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ แล้วก็นี่ครับคือสูงมากคือจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยผมว่าประมาณสักสามเมตรสองได้เลย ประมาณสามเมตรถึงสามเมตรสองนะครับ ก็จะลึกยาวเข้ามาข้างในตัวพื้นนะครับ ก็จะใช้พื้นแกรนิโต้นะครับ ก็สวยดีเดินมาด้านในนะครับ คือจะเป็นอาคารที่ปรับปรุงใหม่นะครับ ดังนั้นจะค่อนข้างจะสะอาดเลยนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย คือเขาต่อแบบต่อเต็มเลยนะ ดังนั้นโซนซักล้างเนี่ยเขาก็จะปูกระเบื้องอะไรเต็มเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะทำเป็น ที่นี่ครับ ล้างจานนะครับ โซนล้างจานเนี่ยเขาจะมีซิงค์ด้วยกันสองซิงค์มีตู้มีอะไรต่างๆให้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้เนี่ยเขาจะมีปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับ มีถังเก็บน้ำให้ด้วยเจ็ดร้อยลิตรนะครับ ซึ่งคุณมาใหม่เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อเลยนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมครับเขาก็ทำยกระดับขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเก็บงานได้เรียบร้อยมาก พวกระบบท่ออะไรเงี้ยก็ทำได้ดูดีมากเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะ present นิดนึงเนาะที่ผมไม่ค่อยเคยเห็นในโครงการไหนๆนะ ไม่เคยเห็นเอา ห้องน้ำอ่ะที่อยู่ชั้นหนึ่งอ่ะเอามาไว้ชั้นลอยเลย คือมันเล่นระดับแบบแปลกๆมากเลยนะ คือเดินขึ้นมาเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ แต่ชักโครกอ่ะหันเข้าไปในบ้านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดตามฮวงจุ้ยเนี่ยเขาห้ามเอาชักโครกอ่ะหันออกหน้าบ้านถูกไหมอันนี้ก็เลยหันหลังกลับมาด้านในนะครับ ซึ่งไอห้องน้ำชั้นลอยเนี่ยคือคุณสามารถ อาบน้ำได้ด้วยนะ ก็จะมีโซนที่อาบน้ำนะครับ คือห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่เขาทำให้เนี่ยผมว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับ สุขภัณฑ์ทุกอย่างใหม่หมดเป็นของคอตโต้ นะครับเนี่ยทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ คือผมว่าด้วยราคานี้แล้วก็ปรับปรุงให้หมดแล้วอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มมากเลยนะ ประมาณล้านห้าเก้าเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมพาเดินดูข้างบนกันนะครับเดี๋ยวไปเดินดูข้างบนครับ อันนี้ผมเดินขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ทางโถงทางเดินก็จะโล่งสูงอย่างนี้เลยนะครับทางขึ้นนะครับ ข้างบนเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็อย่างที่บอกเป็นห้องน้ำใหม่เหมือนห้องด้านล่างเลยนะครับ แต่จะมีความกว้างกว่าใหญ่กว่าแต่สุขภัณฑ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ก็คือให้คอตโต้ปูกระเบื้องอย่างนี้ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับที่ไม่เคยเห็นใน โครงการไหนนะครับที่เขาทำให้ห้องด้านล่างก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ตัวกันน้ำกระเด็นนะครับก็คือแบบทำให้เป็นแบบนี้เลยซึ่งเออมันก็มันก็คงใช้ได้จริงนะแล้วก็นี่ครับมีฝักบัวใส่โมเสสสีเขียวๆแบบมันก็เข้ากันกับสไตล์มากเลยนะครับก็กระเบื้องที่นี่นะครับใช้หกสิบ สามสิบก็คือแปะเป็นเต็มผนังไปนะครับก็จะได้รู้ว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะรีโนเวทมาใหม่พอสมควรนะครับมาดูห้องนี้ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนเล็กที่ก็ไม่ได้เล็กนะผมว่าใส่ตู้ใส่เตียงประมาณสักห้าฟุตยังได้หรือหกฟุตก็ยังได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็จะฟิตๆหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะหันไปทางด้านหลังบ้านนะครับซึ่งด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะไปหันไปทางทิศตะวันออกดังนั้นแสงตอนเช้าก็จะเข้ามาห้องนี้ห้องนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ค่อนข้าง active ตื่นเช้าหน่อยนะครับเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับหรือว่าให้เด็กอยู่ก็ได้นะครับประมาณห้องนี้นะก็มาดูห้องนอนไฮไลท์นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เออผมชอบมากนะก็ไม่ค่อยเคยเห็นใน ในทาวน์โฮมสมัยนี้เลยส่วนใหญ่ทาวน์โฮมสมัยนี้ก็จะเจอห้องประมาณแบบนี้นะครับซึ่งห้องก็โอ้ผมว่าก็กว้างนะกว้าง ยาวในประมาณหกเมตรได้หน้าประมาณสี่เมตรกว่านะครับก็มันดูเหมือนจะธรรมดานะ แต่ว่าวิวที่ได้นี่ จะหันออกไปด้านนอกเลยนะครับแล้วระเบียงสิ่งที่แตกต่างกับที่อื่นนะครับก็คือระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยจะมีประตูเปิดออกไปด้านหน้า เปิดออกไปได้นะครับเดินไปในตัวห้องเนี่ยคือคุณสามารถ เขาทำเขาทำเป็นเป็นเป็นหุบเข้าไปอย่างนี้นะครับเพื่อให้คุณ built-in ได้นะแล้วก็ เป็นชั้นวางทีวีทีวีติดสักหกสิบเจ็ดสิบนิ้วแปะตรงนี้ก็ได้ติด wall หน่อยนะครับก็มันก็จะสวยเลยเตียงหกฟุตก็ใส่สบายนะครับใส่ตู้ตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือสบายเลยนะครับอ่ะอยากอยากให้เห็นจุดขายสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งทางเดินระเบียงเนี่ยเวลาเปิดออกไปข้างนอก นะครับคุณก็จะมาเจอกับระเบียงขนาดแบบใหญ่มากแล้วเป็นระเบียงที่เล่นระดับด้วยนะครับมาดูด้านนี้ได้เลย นี่เป็นระเบียงที่แบบ เล่น step ลงไปด้านล่างแล้วก็ไม่ได้แคบนะก็ประมาณสักสามเมตรได้ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถเอาเก้าอี้เอาโต๊ะเนี่ยมานั่ง จิบ ชาจิบกาแฟอะไรยามเช้าได้แล้วก็มองไปดูเห็น บ้านฝั่งตรงข้ามก็ก็ด้วยความที่บ้านฝั่งฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านชั้นเดียวเขาก็จะไม่สูงบังทางทางวิวเรานะครับก็จะพอเห็นพวกต้นไม้ต่างๆด้านหน้าได้ก็ถือว่าเป็นทาวน์โฮมที่ ผมว่าคือคือคือผมชอบสไตล์แบบนี้นะ นะครับตอนแรกคือเข้ามาถ้าเกิดตัดสินจากภายนอกนะมันก็ดูเฉยๆแต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยด้วยการที่เห็นสไตล์การเล่นระดับต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ทาวน์โฮมหลังเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจมากเลยครับ ก็เห็นแล้วนะครับ พาเดินดูทั่วของทาวน์โฮมหลังนี้ครบแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจนะดูตั้งแต่คลิปตั้งแต่ตอนต้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยแล้วสนใจอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของทาวน์โฮมหลังนี้ให้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องทำเลเลยนะทำเลของโครงการ Private Park เนี่ยก็คือมันจะอยู่ติดกับถนนทางไปมทสนะครับมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับซึ่งอยู่กิโลเมตรแรกถ้าเกิดคุณเข้าจากถนนเส้นสามศูนย์สี่เลยนะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีทาวน์โฮมจำกัดมีอยู่แค่นี้แค่แถบเดียวนะครับแล้วเป็นทาวน์โฮมที่ค่อนข้างจะอากาศดีมากเพราะบริเวณรอบๆนี้ก็ไม่มี ไม่มีพวกหมู่บ้านอะไรอย่างอื่นนอกจากหมู่บ้านนี้เลยนะครับก็อากาศดีด้านข้างก็ติดโรงเรียนหนองปลูนะครับที่มีแต่ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็หาของกินง่ายครับเพราะตรงนี้อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารสาสน์ซึ่งห่างไปจากนี้ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับหรือว่าจะไปเส้นมทสเนี่ยด้านหน้ามทสนะครับเขาจะมีตลาดซึ่งใหญ่มากมีทั้งเช้าทั้งเย็นเลยดังนั้นการจับจ่ายซื้อของเนี่ยง่ายมากโดยเฉพาะจะมี รถขนส่งสาธารณะนะครับรถคุณสามารถโบกรถเข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลมทสใกล้มทส ใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆเช่นแอร์เพนพาร์คหรือว่าสวนสัตว์นครราชสีมานะครับมาดูตัวโครงการนะครับตัวโครงการเนี่ยถนนด้านหน้าใหญ่มากนะครับแล้วก็ถนน ซอยที่อยู่ในซอยแยกออกมาเนี่ยก็ประมาณแปดเมตรดังนั้นคุณสามารถจอดรถได้สองฝั่งเลยนะครับแต่ว่ามันก็ชนกันนิดนึงแต่ถามว่าติดไหมก็ไม่ได้ติดนะครับคราวนี้เนี่ยตัวตัวอาคารเนี่ยตัวอาคารเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับสองนอนสองน้ำนะครับห้องนอนจะอยู่ข้างบนสองห้องนอนเลยโดยที่มีพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบตารางวานะครับหน้ากว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับลึกสิบหกเมตรเป็นห้องคู่ซึ่งคุณสามารถซื้อแล้วก็ทุบกำแพงเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับฟังก์ชันเขาถามว่าถ้าเกิดราคาประมาณอย่างเงี้ยซื้อบ้านเดี่ยวดีกว่าเปล่าบ้านเดี่ยวเราก็มีขายอยู่ด้านหลังนะครับสองล้านกว่าแต่ว่ามันจะได้ไม่ได้ฟังก์ชันขนาดนี้นะครับถ้าเกิดคุณซื้อสองห้องรวมกันเนี่ยมันก็ประมาณสามล้านนิดๆซึ่งสามล้านนิดๆเนี่ย มันได้ได้ถึงสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเลยดังนั้นถ้าเกิดคนคนที่อยู่ที่เนี่ยประมาณสักสี่คนห้าคนหรือครอบครัวใหญ่เนี่ยได้สี่ห้องนอนผมว่าก็คุ้มมากเลยนะครับตัวตัวอาคารนะครับยี่สิบตารางวาหน้ากว้างห้าจอดรถได้ฝั่งละหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณทุบตรงนี้ก็จอดได้สามคันได้เลยสบายๆนะครับแล้วก็โถงด้านล่างเนี่ยโถงด้านล่างเนี่ยจะค่อนข้างสูงมากเลยนะแล้วเป็นอาคารที่รีโนเวททำใหม่แล้ววิวดีนะครับเป็นเป็นทาวน์โฮมที่เล่นสเต็ปนะครับซึ่งไม่ค่อยเคยเห็นในที่ไหนเหมือนกันนะครับสเต็ปด้านนอกก็ได้วิวดีด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจ ทาวน์โฮม หลังนี้คู่นี้นะครับจะซื้อเดี่ยวหรือซื้อแยกก็ได้นะครับโครงการ Private Park เนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเดี่ยวนะเจ้าของอาขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นนะครับถ้าเกิดคุณซื้อคู่เนี่ยคุณก็มาต่อรองราคาได้นะครับใครสนใจก็รีบโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรีบโทรมาได้เลยนะผมว่าราคานี้ แทบจะแบบ ใกล้เมืองมากอ่ะใกล้บิ๊กซีใกล้อะไรเงี้ยแค่ล้านห้าเก้าเท่านั้นเองอ่ะผมว่าคุ้มมากเลยนะครับรีบโทรมาเบอร์ด้านล่างนะครับแล้วใครที่แบบมีอาคารสวยๆนะครับราคาได้ทำเลดีเนี่ยคุณก็ติดต่อเรามาได้เหมือนกันกับ Estate Corner โคราชนะครับสุดท้ายนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะส่งให้พ่อแม่หรือเพื่อนดูนะครับว่าอยากได้ทาวน์โฮมใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.